ดูแล้วมีเป็นคนมีความรู้น่านับถือมากอยู่บ้านกลัวเมียยังกับแมวเลยนะ ปรบมือต้อนรับ เท่งน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฮิปฮอปฮิปฮอป สวัสดีคนโสดครับ เฮ้ย
เมตตามหามงคลแด่สาธุชนและศิษย์หลวงพ่อ
เอาครับ
หลั่งไหล มาเป็น
หลวง
หลวงพ่อคุณขอให้รวยให้รวย
คนละปากคนน้ำมนต์สาธุ สาว เดินสายปลอดภัยไปได้สู่ร่างกายร่ำรวย
เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องลุกจากโต๊ะเดี๋ยวผมเดินไปเอง เอาเข้าโต๊ะก่อนเข้าโต๊ะก่อนเลยเข้าโต๊ะก่อนเลยเดี๋ยวผมเดินไปเองเลย
ครับผม
เดี๋ยวผมเดินไปเองเลยเท่ง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเดินไปเองเลย
ไปเลยไปเลย
เอาเข้าโต๊ะก่อนเลยเข้าโต๊ะก่อนเลยครับ โอเค เพียงเอางี้แล้วกัน ใครตอบเพลงหลวงพ่อคูณได้เรามีรางวัลให้แจ็คพอต อะไรลูก คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ติ๋มค่ะ
อ๋ออีติ๋ม
อีติ๋ม คุณติ๋ม
ติ๋มมาด้วยติ๋มมาด้วย เอาไปนั่งที่ลูก เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม ไม่ได้นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าต่อได้เรามีรางวัลนะครับเพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม
เอาไปแช่น้ำมัน
รางวัลได้ไปแล้วนะฮะแต่อยากจะทราบว่าศิลปินที่ร้องเพลงนี้คือศิลปินวงอะไรครับ อะไรนะ ซาลาเปาบ้านคุณสิครับ
เมตตาละมหา ไม่ได้ถือว่าไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
นะฮะเดี๋ยวไปข้างหลังใครได้ยกมือฮะยกมือเดี๋ยวไปที่โต๊ะเลย
ก่อน นี่ด้านหน้านี่เลยเนี่ย
ตรงไหนฮะ
กอดอกเลยเนี่ย
อันไหนเท่
เนี่ยน้องคนนี้เลย
ตรงไหน
อ้วนๆเลยนะใส่แว่นด้วยเนี่ย
อ้าวถ่ายมาครับ
ใช่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วมาทายคนละข้อเลย เฮ้ยเมื่อกี้ตังค์1,000อยู่กับใครฮะ เอาละแม่งหายแล้ว
โอ้โหมันก็ปีนขึ้นตามมาหมดเลยดูดิ
แต่รู้จำได้เลี้ยงแถวเลี้ยงแถว เลี้ยงแถวเลยเลี้ยงแถวเลย อันนี้มีปัญหาทุกคนใช่ไหม ทุกคนหรือเปล่า ทุกคนนะ เอ้ยเงิน1,000ไปไหนวะ
อ๋อ จะไปรู้เหรอ
มีปัญหาทุกคนทายมาลูก
หมาอะไรอาบน้ำกับพระ
หมาอะไรอาบน้ำกับพระ อันนี้เป็นคนที่นี่ปะลูกคนที่นี่ปะ คนอะไรนะ
คนมันเก่ง
คนบ้านแก่งไอ้เหี้ยโจทย์กูนี่หว่า
โอ้โห
เราพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
หมาอะไรนะ
หมาอะไรอาบน้ำกับพระ
หมาอะไรอาบน้ำกับพระหมาเป็นเพื่อนพระ
ไม่ใช่
หมาอะไรฮะ
หมาอัตมอย
หมาตะมอยหมอยตะมา
อัตมาไม่มีแล้ว
หมาตะมา
โกนแล้วโกนแล้ว
อ้าว100 บาทไปยืนรอ
ยืนรอเลย
โอเคครับผม อ๋อได้เลยฮะ ครับผมยิ้มแล้วครับ อยากให้กูยิ้มขนาดไหนเนี่ย ไอเวน
เฮ้ย คุณเวลแปลว่าคุณดีคุณเยี่ยมภาษาอังกฤษคุณเวล
พี่น้องพี่น้องกันพี่น้องกัน ฮาร์เลย์ผมจอดอยู่นั่นไปกรีดรถผมได้
มากระบะ
<laughs> เอาเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ครับลูก
100
แมวอะไร แมวอะไรห้ามขับครับ
แมวอะไรนะครับแมวเล้าเมาแล้ว ต่อแถว บางครั้งเราก็ไม่ยอมเสียบ้าง <laughs> ทายมาลูก
หินอะไรอยู่บนฟ้า
หินอะไรอยู่บนฟ้า หินเทวดา หินที่เขาปาขึ้นไป หินวิเศษ หินอะไรอยู่บนฟ้าหินอะไรวะช่วยคิดหน่อยเท่ง
เห็น
หินหนีบ
หินหนีบ
หินหนีบ หินวิเศษ หินเทวดาหินอะไรครับ
หินพระอามหาพระอินทร์ครับ
เอ้ย ทำไมนึกไม่ถึงนะเนี่ย
หินพระอำหำพระอินทร์100ครับ
เอ
แม่งเอ้ยลืมนึกเข้าแถวลูกเข้าแถวต่อแถว
อไอ้นี่ดีเลย หินพระอำ
มาลูกได้เลยมาใครก็ได้ถ่ายมาลูก
ชื่อหนูฟ้าตัวอยู่ในน้ำค่ะ
ชื่ออยู่บนฟ้าตัวอยู่ในน้ำไอ้เท่ง
ชื่อบนฟ้า ตัวอยู่ตัวในน้ำ หานางฟรี
หานางพี่
คู่กับไอ้
ปลาดาว
น่ะมีคนตอบให้อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูผิดเหรอวะเนี่ย เอ้านี่ผิดผมผิดเหรอเนี่ย งั้นกลับหลังไปทายมาใหม่
ไปทายมาใหม่
ฮะ
คนอะไรตัวใหญ่
คนอ้วน
ผิด
คนอะไรฮะ
คนตัวใหญ่
หน้ามันจริงจังเลย
เด็ก อ่ะ
สไปเดอร์แมนทำไมฟันผุ
สไปเดอร์แมนทำไมฟันผุ เพราะไม่ยอมแปลงร่าง
ไม่ใช่ครับ
เพราะสไปเดอร์แมนทำไมฟันผุ เพราะว่ามันแปลงร่างไม่ถูกวิธี
ไม่ใช่ครับ
เพราะมันไม่เคยแปลงบนมันไม่เคยแปลงร่างมันเคยแปลงบนอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ
มึงช่วยกูคิดว่าไอ้เท่ง
เพราะอะไรนะฮะ
ไอ้เหี้ย ร้อยสุดท้ายเลยเนี่ยสไปเดอร์แมนทำไมฟันผุ
เพราะมันแปรงฟันแล้วไม่ใส่ยาสีฟันถูกไหม
ไม่ถูกครับ
เพราะมันชอบต่อยใหญ่ มันแปลงบนไม่แปลงร่างมันแปลงร่างไม่แปลงบน
ไม่ใช่ จะพูดอะไรนักหนา
คนมันจะเอาตังค์อะแต่จะถามอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย
อันนี้ต้องตอบก่อน ทำไมฟันผุ
เพราะซุปเปอร์แมนแปลงร่างไม่ได้แปลงฟันครับ
ตะกี้มันบอกสไปเดอร์แมนอยู่เลยนะเฮ้ย
เอาพร้อมยังลูกพร้อมไหมโอเคนะ อยู่แถวนี้ป่ะ
เอ้ย
อยู่แถวนี้นะ อ่ะถ่ายมาลูก
กระเป๋าอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
เดี๋ยวมันผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ยเฮ้ย
ผู้หญิงผู้ชายลูก
เฮ้ย มันไปดูม้วนไหนกันมา
ผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงผู้ชาย
ชาย
เป็นตัวป่ะ ไม่เป็นกระเทยนะ เป็นป่ะเนี่ย เป็นก็บอกเป็นนะ เป็นป่ะเป็นกระเทยป่ะ
กระเทยไม่ได้เป็นแต่เป็นแฟนชิงร้อยชิงล้าน
เฮ้ย
อะไรนะ
คำถามอะ
ถามมา
กระเป๋าอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
กระเป๋ายักษ์ กระเป๋าชุบแป้งทอดกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าอะไรไอ้เท่ง
กระเป๋าไดโนเสาร์
กระโปรงไดโนเสาร์
ไปคิดมาใหม่
ใช่ไหมเนี่ย ไปคิดมาใหม่ เอามาลูกชื่ออะไรครับ ทายมาลูก
ขนมอะไรกินไม่ใส่ปาก
ขนมอะไรกินไม่ใส่ขนมไม่อร่อย
ไม่ใช่
ขนมบูด
ไม่ใช่
ขนมเปรี้ยว
ไม่ใช่
ขนมแบบว่าไม่น่ากิน
ไม่ใช่
อะไรลูก
ขนมใส่ไส้ ขนมใส่ไส้ ไม่ใส่ปากใส่ไส้
เจาะใส่เลยเจาะใส่เลย
ขนมใส่ไส้
เออ
อันนี้ยังไม่ได้100ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อะไรเสียบแล้วแข็ง
อะไรเสียบแล้วแข็ง ถ้าต่อไปมันก็ทะลึ่งอ่ะ ปีโป้ ไอติมปั่น เสียบแล้วแข็งไอพนันผู้ชาย อะไรเสียบแล้วแข็ง
เอามือไปเสียบปลั๊กไฟ
แล้วแข็งแล้วไฟช็อต อะไรเสียบแล้วแข็งมันคืออะไร
ตู้เย็น
เอาละตะกี้
โทรมาแล้วโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับ เห็นใจผมหน่อยเถอะครับ เห็นใจผมหน่อยเถอะครับ ถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงิน